สวัสดีเจ้า วันนี้จะพาทุกคนมาดูพิธีกรรมเลี้ยงดงปู่แสะย่าแสะของจาวเจียงใหม่เจ้า ซึ่งพิธีกรรมนี้จะจัดขึ้นเพื่อปกป้องผืนป่า และก็หื้อจาวเจียงใหม่อยู่เย็นเป๋นสุขนะเจ้า พิธีกรรมนี้นะเจ้า จะจัดตี้ลานเลี้ยงดงศาลปู่แสะย่าแสะ ตั้งขึ้นวัดพระธาตุดอยคำนะเจ้า ก๋านเลี้ยงดงนะเจ้า จะจัดประจ๋ำทุกปี๋ วันขึ้น 14 ค่ำเดือน 9 ภาคเหนือ โดยจะมีก๋านทรงม้าขี่ หรือว่าคนทรง หรือว่าเรียกอีกอย่างนึ่งก็คือเจ้าทรงปู่แสะย่าแสะ จะมาทำก๋านกิ๋นเลือดกิ๋นเนื้อควายสดตี้ได้ถวาย และในพิธีก็จะมีก๋านแขวนผ้าพระบฏ เป๋นสัญลักษณ์ของพระพุทธเจ้า ซึ่งสอดคล้องกับเรื่องราวในต๋ำนาน ซึ่งพิธีกรรมนี้นะเจ้าก็จะมีทั้งนางรำและก็เสียงเพลงบรรเลงหื้อปู่แสะย่าแสะได้ลงมาทรงนะเจ้า ใก้เสร็จพิธีปู่แสะย่าแสะก็จะมาหื้อพรลูกหลานหรือว่าคนตี้มาร่วมงานพิธีในครั้งนี้นะเจ้า เพื่อหื้อลูกหลานได้อยู่เย็นเป๋นสุขต่อไปเจ้า